ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอางพร่างสอดแจ้งนะคะมื้อนี้สิมาเว้าถึงนะคะ ความมหัศจรรย์นะคะปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวของหมอลำเพชรราพระธาตุขามแก่นจงอางข้างสอดแจ้งเองนะคะปาฏิหาริย์เจ้าพ่อสะพานขาวปาฏิหาริย์เจ้าพ่อสะพานขาวมขมื้อนี้เลยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังว่าปาฏิหาริย์เจ้าพ่อสะพานขาวมขนี่เกิดขึ้นกับตัวเองเป็นจังใดนะคะประสบพบเจอจังใดนะคะด้วยแรงอธิษฐานแรงจิตแรงใจกับเจ้าพ่อสะพานขาวนี่นะคะก็เลยเกิดเป็นปาฏิหาริย์ขึ้นมาเกิดเป็นความอัศจรรย์ใจขึ้นมาเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาพี่น้องอาจจะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมากะขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้องขานะคะอดซาฟังเอาแล้วกะสิเว้าสู่ฟังนะคะว่าเกิดปาฏิหาริย์จังใดด้วยที่มาเรียนอยู่นี่ค่ะมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่นะคะบัดนี้ก็เลยมีรายวิชาหนึ่งนะคะซึ่ง เข้าคอร์สอบรมผ่านแล้วนะคะสอบผ่านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าหมดอายุไปนะคะหมดอายุไปนะคะก็ด้วยความหนักจิตหนักใจหนักอกหนักใจว่าในระบบเฮ็ดจังไดน้อจังสิดึงรายวิชานั้นกลับคืนมาได้จังสิสามารถผ่อนผันได้จังสิบ่ได้ไปเข้าคอร์สอีกจังสิบ่ได้ไปเรียนอีกบ่ได้ไปสอบอีกนะคะก็เลยนะคะมา อธิษฐานจิตอธิษฐานใจกับเจ้าพ่อสะพานขาวกั้นหายใจได้พี่น้องระยะทางก็ประมาณ100หรือ200เมตรนี่ล่ะประมาณพุ่นล่ะค่ะพี่น้องขานะคะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจค่ะว่าสาธุเด้อเจ้าพ่อสะพานขาวเด้อคันผู้ขาผ่านในรายวิชานี้ผ่านในรายวิชาที่ผู้ขา ค้างคาอยู่นี่ก็ขอให้ ดลบันดาลให้นะคะทางระบบทาง เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะระบบนักศึกษาระบบของมหาวิทยาลัยนั่นบ่มีปัญหาขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีขอให้ผ่านไปได้ด้วยความที่แบบว่าผ่านไปด้วยความราบรื่นนะคะคันผ่านไปด้วยความราบรื่นแล้วผู้ขาสิมาถวายน้ำแดง3ขวดน้ำ เปล่า3ขวดผลไม้3อย่าง แล้วก็ขนมหวาน3อย่างนะคะกั้นจิตกั้นใจอธิษฐานมาขับมอเตอร์ไซค์ผ่านมาปาฏิหาริย์เจ้าพ่อสะพานขาวพี่น้องก็คล้องถ่าอยู่2อาทิตย์นะคะว่าสิผ่านบ่สิพ้นไปบ่สิ ผ่านฉลุยบ่ ปรากฏว่ามื้อวานนี้นะคะได้รับข่าวนะคะได้รับข่าวเปิดเบิ่งในระบบ ผ่านเรียบร้อยค่ะพี่น้องยืนยันแล้วว่าผ่าน 100% ไม่มีการเข้าคอร์สเพิ่มเติมไม่มีการ อบรมเพิ่มเติม ไม่มีการสอบเพิ่มเติม ผ่านไป นอกจากนั้นผู้ข้าก็ได้อธิษฐานจิตขออีกค่ะ อธิษฐานจิตขอว่า ขอให้ราบรื่น ขอให้ผ่านไปทุกๆขั้น ทุกๆระบบ ทุกๆระยะต่างๆ เพิ่นสิมีระยะการประเมิน มีขั้นต่างๆอยู่ เผอิญว่าเข้าไปเบิ่งในระบบกลายเป็นสีเขียวทั้งหมด สีเขียวนี่จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขั้นค่ะ เกิดความอัศจรรย์ใจ อัศจรรย์ เกิดมหัศจรรย์ขึ้น เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ผ่านทั้งเจ็ดขั้นพี่น้องเอ้ยนะคะ ด้วยปาฏิหาริย์เจ้าพ่อสะพานขาว ผ่านทั้งเจ็ดขั้น ฝ่ายทะเบียนของคณะเพิ่นก็งงคือกัน เพิ่นก็ถามนะคะ ฝ่ายทะเบียนสองคนนะคะ ฝ่ายทะเบียนมีอยู่สองคน เพิ่นถามว่า จงอาง เจ้าน่ะไปบนบานศาลกล่าวหม่องใด เจ้าคือจั่งผ่านไวกว่าหมู่แท้ หมู่เพิ่นน่ะบ่ทันได้ผ่านอยู่เด้ หมู่เพิ่นบ่ทันได้ผ่านอยู่ บัณฑิตวิทยาลัยบ่ทันได้ให้ผ่านอยู่ก็มี บ่ทันได้สีเขียวหมดซุคนอยู่ก็มี เพิ่นยังเหลืออยู่หม่องบัณฑิตวิทยาลัย เพิ่นบ่ทันได้อันสีเขียวอยู่ อันผ่านหม่องอื่นก็ซ่าง แต่ว่าบัณฑิตวิทยาลัยบ่ทันได้อนุมัติอยู่ก็มี แต่ว่าเจ้าเป็นหยังคือจั่งอนุมัติก่อนหมู่ เจ้าเป็นหยังคือผ่านก่อนหมู่ ทั้งๆที่เจ้าบ่ทันได้สอบเลย เล่มของเจ้าก็บ่ทันได้แก้ไขเลย ปกติแล้วเพิ่นต้องให้แก้ไขก่อน เล่มก่อน แล้วก็สอบก่อน อิหยังก่อน อิหยังก็ต่างๆ ตามระบบเพิ่น แล้วก็บ่ได้สอบเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะ แล้วเป็นหยังเจ้าคือได้ผ่านก่อนหมู่ คือเขียวหมดก่อนหมู่ เจ้าไปบนบานศาลกล่าวหม่องใด ว่าซั่นว่า ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าอัศจรรย์ใจ เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นกับหม่องนี้ เจ้าพ่อสะพานขาวนี่พี่น้องนะคะ เกิดปาฏิหาริย์ คิดพ้อว่าเจ้าของเคยบนบานศาลกล่าวไว้ เคยอธิษฐานจิตขอไว้ว่าให้ผ่านพ้นไปด้วยดี ให้ราบรื่นไป อย่าใส่ติด อย่าใส่ขัดหม่องใดจักหม่อง ว่าซั่นว่า ผ่านอีหลีพี่น้อง อัศจรรย์ใจ พี่น้องคงจะเคยได้ฟังได้ยินเนาะค่ะ ในช่องยูทูบ เรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าพ่อสะพานขาวนี่นะคะ มีหลากหลาย มีมากมาย มีหลากหลายที่คนนะคะ ลงไป ความลี้ลับที่เกิดขึ้นกับสะพานขาวแห่งนี้นะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นแห่งนี้ บ่แม่นเว้าให้งมงายเด้พี่น้อง เดี๋ยว นี่คือยืนยันว่าความศักดิ์สิทธิ์ ยืนยันถึงความศักดิ์สิทธิ์ ยืนยันถึงความเป็นปาฏิหาริย์นะคะ เบิ่งจากนี่สภาพ ที่ นี่ เห็นบ่คะ เครื่องไหว้ เครื่องสักการะ พอแต่คนสมดังมุ่งมาดปรารถนาแล้ว เพิ่นกะ อันนี้บ่ทันได้มีเด้มื้อคืนนี่ นี่ สาวจงอางมาแก้บนแล้วนี่ น้ำแดงม้วนนี่บ่ทันได้มี แสดงว่ามีคนมาขอคือกันพุ้น เพิ่นก็ขอ เพิ่นก็บนคือกัน 99 ขวดแน่ หยังแน่ อันนี้แน่ นี่เห็นบ่ นี่ อันนี้แม่นของอัน อันนี้แม่นของจงอางค่ะ นี่ ผลไม้สาวจงอาง น้ำสาวจงอาง ขนมหวานสาวจงอาง ก็เอามาไว้นี่ ถวายไว้นี่ หม่องนี้เลย ไว้ถ้าให้มดรับเศษต่อ ไว้ถ้าให้อยู่นี่ บริเวณป่านี่ก็สิมีกระรอก มีกระแต มีอิหยัง เพิ่นก็สิได้กินผลหมากรากไม้ต่อ เพิ่นก็สิได้รับเศษต่อ พุ้น ส่วนทางพุ้นก็มีคือกัน เห็นบ่พี่น้อง พุ้นเรียงลายสายอยู่น้ำแดงค่ะ น้ำแดงเรียงลายสายอยู่พี่น้อง พุ้น พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ ขวดน้ำแดงเรียงลายสายอยู่นะคะ เจ้าพ่อสะพานขาวค่ะ สาวจงอาง หมอลำเพชรรานี่เอิ้นว่าเจ้าพ่อสะพานขาวนะคะ อยู่ว่างหม่องใด อยู่ระหว่างหม่องนี้ค่ะ อยู่ระหว่างหม่องตึกอธิการบดีค่ะ นะคะ ตึกอธิการบดี วงเวียนตึกอธิการบดี มุ่งหน้าไปสู่พุ้น คณะวิทยาศาสตร์พุ้น วงเวียนคณะวิทยาศาสตร์อยู่ปลายพุ้นค่ะ สุดพุ้นค่ะ เจ้าพ่อสะพานขาว ซึ่งทุกคนให้ความเคารพนับถือ ถือว่าศักดิ์สิทธิ์พอสมควร ถือว่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยล่ะ ทีเดียว สำหรับตัวหมอลำเพชรราเองนะคะ ประสบพบเจอด้วยตัวเองพี่น้องค่ะ ก็เลยมาอัดคลิปมาแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน มาอัดคลิปให้พี่น้องได้พ้อได้เห็นกันนะคะ ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าพ่อสะพานขาวนี่ เพิ่นศักดิ์สิทธิ์ปานใด ขนาดใด แบบใดนะคะ ซึ่งประสบพบเจอกับตัวเองนะคะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ด้วยจิตด้วยใจด้วยแรงอธิษฐาน ด้วยความดีความงาม ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ปฏิบัติด้วยความซื่อ ด้วยความตรง ด้วยจิตด้วยใจของเฮา อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ บ่แม่นว่าให้งมงาย บ่แม่นว่ามาเว้าให้พี่น้องงมงายเด้ ทุกสิ่งทุกอย่างของเฮา ในเมื่อเฮามาอยู่นี่แล้ว สถานที่แห่งนี้แล้ว มาอยู่คนเดียว โตคนเดียว ใช้ชีวิตอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยแล้ว ว้าเหว่เด้ค่ะ บ่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ บ่มีกำลังใจ มีแต่ที่ปรึกษาที่คอยให้คำชี้แนะ มีแต่คณบดีที่คอยให้คำชี้แนะ มีแต่คณาจารย์ที่คอยให้คำชี้แนะ แต่ว่ากำลังใจของเฮาบ่มี เพราะว่าเฮาไกลพ่อไกลแม่มา มาศึกษาเล่าเรียน บ่มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ บ่มีสิ่งที่เฮ็ดให้เจ้าของนี่สามารถสู้กับงาน สู้กับวิชา สู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง สู้กับความยาก สู้กับการเรียน เฮาก็ต้องพึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้ค่ะ พึ่งพาอาศัยสิ่งเหล่านี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรั้วมหาวิทยาลัย เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ในขณะเดียวกันพี่น้องเอ๋ย บ่แม่นว่าสิมาขอตั้งแต่เพิ่น แต่ว่าบ่เฮ็ดการบ่เฮ็ดงานส่งเลย บ่เฮ็ดเลย ก็คือจั่งพี่น้องนี่ล่ะไปอธิษฐานบนบานศาลกล่าว หม่องใดก็ตามแต่ไปบนบานศาลกล่าวว่าสาธุเด้อ ให้ผู้ข้าร่ำๆ รวยๆ ให้ผู้ข้ามีเงินมีทอง แต่บ่ยอมเฮ็ดการเฮ็ดงานเลย บ่ยอมทำมาหากินเลย ก็บ่สามารถที่สิรวยได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่สามารถดลบันดาล บ่สามารถโยนเงินตึบมาให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเฮาเพียงเท่านั้น แต่คันเฮาอยากได้ คันเฮาอยากเฮ็ด คันเฮาอยากเป็น คันเฮาอยากมี คันเฮาอยากประสบผลสำเร็จ เฮาจะต้องทำด้วยตนเอง ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนพี่น้องเอ้ยนะคะ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เพิ่นจั่งว่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกะ สุภาษิตคำพังเพยเพิ่นก็ยังว่าอยู่ ว่าตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วกะ พึ่งเจ้าของเคิ่งหนึ่ง พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเคิ่งหนึ่งนะคะ เอาล่ะพี่น้องคะนะคะ มื้อนี้มาแชร์ประสบการณ์ ความอัศจรรย์ มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจที่เกิดขึ้น ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับตัวหมอลำเพชรชราเองกะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเจ้าพ่อสะพานขาวให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะค่ะ ก็เลยสิลำสักการะจักหน่อยหนึ่งก็แล้วกัน เด้อพี่น้องเด้อ ฟังเบิ่งเด้อค่ะ